อ่าแม่ร้องเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยาน อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่
ก็เพิ่งเคยฟังเหมือนกันนะ
ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราคงล่วงลงได้ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำ อย่าตามใจตัวเป็นใหญ่
เนี่ย
พลาดพังล่วงมาเมื่อไร จะไม่มีใครเอาใจปล้นเปลือเอาขึ้นเสียงสูงไหมเนี่ย อย่าอวด อย่าโอ้ว่าโตลือดัง
เออ
หากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดัง อย่าได้เหิมเห่อ คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลอ อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้ม อย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อพอร้ายข้าวแล้วเราเออเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ
เออ
คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มเราอาจจะฟื้น คนยืนอาจล้มก็ได
อื้ม
อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำ อย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ พลาดพังล่วงมาเมื่อไร จะไม่มีใครเอาใจปล้นเปลือ อย่าเยออย่ายิงอย่าทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเมคิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซ เลวทรามกลับถูกยามหมิ่น คนดังคนดับอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่ามัวเบ่งชั้นกันกลิ่น เราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
ป้าร้องเป๊ะมากอ่ะ
อุ๊ย มันขึ้นเสียงสูงมาก ขึ้นเสียงสูงมัน
อุ้ยทำไมจำเนื้อได้
มันขึ้นปวดหัวเลย มันขึ้นเสียงสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงใครเมื่อกี้เนี่ยเพราะอ่ะ
<laughs> เอาของพุ่มพว
อ๋อเชื่อทีดีของของพุ่มพวงเหรอ
ง จ้า
อุ้ยแม่เพิ่งเคยฟังเพลงนี้เป็นเพลงเร็วๆเหรอ
เอา
ที่แม่ร้องเมื่อกี้เหมือน
เต เตเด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 มันเป็นน้ำเพลอ
คนที่ดังกว่าเรามีเหมือนเป็นการสอนเราด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ก็สอนคน
ประมาณยังไงเชื่อจะทีดีเจ็ดหน
ประมาณว่า ช่วยเจ็ดทีเดียว
คนเรามีทั้งดีและชั่วอย่างนี้เหรอ่
ใช ดังแล้วอย่าลืมตัว
อ๋อดัง
อย่าจองหอง อย่าพองขน เดี๋ยวมันจะตกลงมา
อ๋อ
ถ้าวันไหนที่ไม่มีชื่อเสียงแล้ว จะไม่มีใคร จะไม่มีใคร อะไร
คือประมาณว่ามันเป็นเหมือนแบบเกี่ยวกับชีวิตชีวิตในวงการด้วยเนาะแบบ
อืม
คนดังอะไรนะเออ
คน คนที่ดังกว่าเรายังม
เออชอบตรีงนี้
คนที่ดีกว่าเรายังเกลอ อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้ม
เออ
อย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อ
อืม
ขอร้ายข้าวแล้วเราเออ เราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ
อ๋อ คนล้มก็อย่าข้ามคนดังกว่าเราก็ยังมีอุ้ยชอบเพลงนี้จังเลย
ใช่ ไม่แม่ไม่อย่างอย่างอย่างแม่ไม่เคยข้ามคน
นี่ไง ดังแล้วอย่าลืมตัวดังได้ก็ดับได้ใช่
ใช่
เอฟ ซี จากอังกฤษสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเออเพลงนี้มีความหมายว่ะ
มีความหมายหมดเขาสอนคนด้วยนะ
คนที่ดังกว่าเรายัง
กว่าเรายังมีคนที่ดีกว่าเรายังเกิด อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้ม
อืม
อย่าสมน้ำหน้าคนเซอข้อละแล้วข้าละละเอออย่าอาจจะเจอกับแฟนชีดีมาก
เพลงนี้ความหมายดีผมฟังครั้งแรกชอบเลยเออว่ะ เออเออเออเพิ่งเคยฟัง
อย่าเย่ออย่าหยิ่งอย่าทำคิงชัง
อืม
อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเฮินเมคิน
เออ
คนที่ดังกว่าเราโอ้ยอะอะเมคิน อะไรวะมันต่อ
มีขินดังก็มี
ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซเลวซามกลับถูกยามหมิ่น
เออ อืม
คนดังคนดับอับจน ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่ามัวแบ่งชั้น กันทิน เราอาจเรา อาจเดินดินกินข้าวเหมื
เหมือนเรา
อนกัน
คือเราเดินดินกินข้าวเหมือนกันเออว่ะ
ใช่